โอเคนะคะเพื่อนๆ คือ อ่าได้สั่งสินค้าจาก Youpik นะคะ อันนี้เป็นโทรศัพท์ของหัวเว่ย สั่งไปเมื่อวันที่เก้า วันนี้วันที่สิบสอง ได้รับสินค้าแล้ว เรามาแกะพร้อมๆกันดู ว่า ว่าข้างใน เป็นยังไงนะคะ โอเค ก็ ก็จะมาแบบนี้เลยนะคะ ที่เราเห็น ข้างในก็จะ มีตัว บับเบิ้ลแรปให้อย่างดีเนาะ อ่า เรามาแกะดูข้างในกันว่าสินค้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า โอเค ก็อยู่ในสภาพดีนะคะ เป็นหัวเว่ยโนวาเจ็ด ไอ นะคะ ราคาที่ซื้อใน Youpik รวมค่าส่งแล้วก็คือ เก้าพัน กับอีก สิบเก้า บาท นะคะ เอ่อ แต่ก็ยังมีส่วนลดอีกจำไม่ได้ละเท่าไหร่ เราได้เงินคืนอีกประมาณร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพ อันนี้นะคะ อ้าว มาเปิดดูพร้อมๆกันเลย ว่า โอเคนะคะ ตรงกับ อันนี้ก็จะมี นี่นะคะ มีโทรศัพท์ โทรศัพท์เช็คก่อนนะคะ อยู่ในสภาพ แตกร้าวหักอะไรไหม ไม่นะคะ เอ่อ แต่ดูนะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เขาจะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลย ก็จะมี เอ่อ ตัวนี้คืออะไร อ๋อ มีเคสมาให้ด้วย มีเคสมาให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็น เคสซิลิโคนแบบนี้นะคะ มีเคสมาให้ด้วย แล้วก็ เดี๋ยวนะ เราใส่ไปเลยดีกว่า อ่า มีเคสมาให้ มีเคสมาให้ แล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็มี นี่นะคะ มีสายชาร์จ เสร็จแล้วมีหูฟัง เนี่ยค่ะ อยู่ใน ในสภาพที่แบบ perfect ถือว่าดียอดเยี่ยมนะคะ อย่างนี้ให้ห้าดาวเลยค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ